อัดเลยสดๆเอาเราเอาเข้าเอา
นักกีฬา เป็นระเบียบหน่อยนะครับจะรับรางวัลแล้วนะฮะเข้าพิธีการแล้วยังเล่นกันอยู่เลยนั่นนะ
ภาพเคลื่อนไหวไปเลย
บอลลูกดิบอล
แล้วก็ขอขอบคุณทางสนามด้วยนะครับ พ่อบาสนะฮะ ที่ให้ใช้สนามตั้งแต่เช้านะครับ คุณ สนามชวดลนะครับคุณ บุญเกียรติเกียรติสมภพนะครับประธานสโมสร เจ้าของสนามด้วยนะครับขอขอบคุณด้วยนะที่นี่ด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะมารบกวนอีกนะฮะ
เหรียญยัง
เด็ก <coughs> เหรียญรู้สึกจะพอดีกับเด็กนะครับคนที่ไม่ได้ก็คงต้องมารับวันหลังนะฮะวันนี้รีบกลับก่อน บางคนอาจจะมีธุระนะ ครับเหรียญไม่เหลือนะฮะเหรียญจะพอดีกับเด็กนะครับสั่งมาเท่านั้น นะครับ ที่สามนะครับทองแดงสีเขียวครับขอเชิญคุณแม่เลยฮะแม่แฟงเลยนะครับ เชิญมอบเหรียญเลยครับสีเขียวเข้ามารับเหรียญทีละคนเลยนะครับ
เดินมาเข้าแถวเลย
เต็ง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 
เต็ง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 
เรียงตามลำดับมาเลยฮะเรียงตามกันมาเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เหรียญที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะครับเด็กกลับไปก่อนมีนะครับ นะเมื่อวานถ้าไม่ไปแข่งกันมานะครับวันนี้จะสนุกกว่านี้อีกนะครับ
ฮะ ไม่รู้เขา เดี๋ยวก็มาตอนถ่ายรูปนะ
ต่อไปนะครับอันดับที่สองนะครับอันดับที่สองสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอเชิญคุณพ่อน้องซอนะฮะ พ่อลีโอพ่อน้องซอนะครับ มอบเหรียญรางวัลอันดับสองด้วยนะครับ อันดับสองได้แก่สีม่วงครับ
ลูกได้เสีย
อันนี้ประเภท คะแนนรวมไหม
คะแนนรวม อ้าว ลูกได้เสียมันในนี่เหรอ
ไม่เขารวมหมดทุกอย่าง
ไม่ใช่ลูกได้เสียมันเท่ากันไหมเหรอ
ไม่แต่เขาเรียนเขารวมกีฬาทุกอย่าง
เอามีผู้หญิงเล่นด้วยเหรอครับนั่น ยังความแค้นยังไม่จบนะครับสั่งลูกมาไล่เตะผมอ่ะ
บอลมันก็ได้นี่นะ บอลมันก็ได้
ดู
สีละแชมป์นะ
เออ
สีเทาได้รุ่นใหญ่สีนี่มันได้รุ่นกลางสีม่วง
โอ้ย
สีเขียวได้รุ่นเล็ก
ได้หมูสอนขึ้นด้วยนะ สั่งให้เตะบอลอัดกรรมการเตะอัดเลยนะ หมูเดี๋ยวรับเหรียญแล้วเอามาเคลียร์ด้วยนะ พ่อสั่งไว้เอามาเคลียร์อาจารย์ด้วย
แพ้ลูกได้เสียอาจารย์ <laughs> เหรอ
ครับแล้วก็ชนะเลิศนะครับเหรียญทอง
เอ้า ไอชุดไหนมันยิงเยอะ
คุณพ่อน้องทิวครับอยู่ไหมครับ คุณพ่อน้องทิวฮะเชิญมอบเหรียญรางวัล ชนะเลิศเลยนะครับสีเทานะครับ คุณพ่อน้องทิวนะฮะ
มันเลยแพ้ตรงซุปเปอร์แมนเลยดิตรงไอ้นั่นเลยนะ
เดี๋ยวที่ได้เหรียญทอง
มันจะได้แชมป์อยู่แล้ว
เดี๋ยวได้เหรียญทองไอ้บอลชุดเล็กอะแชมป์
ไอ้ตองอ่ะแม่งใส่กางเกงช้า ฮะมันทิ้งมาตั้งเยอะแล้วนะ มันต้องใส่กางเกงช้า
ที่จะชนะแล้วนะ
เจอ จะชนะอยู่แล้ว
อ้าวอันดับต่อไปนะครับนักเตะยอดเยี่ยมนะครับขอแม่แฟงด้วยนะครับแม่แฟงมอบรางวัลหน่อยครับ แม่ฟิวฮะแม่ฟิวทำนั่งเฉยนะดู มอบแทนพ่อหน่อยฮะคุณพ่อไม่อยู่นะครับรีบไปงานนะฮะ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับชุดเล็ก นะครับ ชุดเล็กก็คือ เด็กสุดนะครับ นะฮะขยันมากๆเราคณะกรรมการ
เอสเนี่ยเหรอ
ดูกันหลายคนนะครับ เด็กชาย บอลนะครับ
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป แอกเลยแอกเลย
นะฮะคุณแม่อย่าเพิ่งแก่อย่าเพิ่งกลับมานะครับคอยก่อนนะครับรุ่นกลางนะครับ น้องเอสนะครับ มาไปเนี่ย มายืนอยู่นี่ทำไมล่ะ
นักเตะยอดเยี่ยม
แล้วก็รุ่นใหญ่สุดนะครับ เอิร์ธนะครับน้องเอิร์ธนะครับ โอ้สีม่วงรับไป2รางวัลเลยนะครับ
สอขาเดี้ยง
แล้วก็รางวัลผู้ทำประตูสูงสุดนะครับ
ไอพีท
ขอเชิญคุณแม่เล็กเก้ด้วยนะครับขอเชิญคุณแม่เล็กเก้นะครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปเก็บเลย
รุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กสุดเลยผู้ทำประตูสูงสุดนะครับน้องพีทครับ
<laughs> นี่
รุ่นกลางนะครับคุณแม่อยู่ก่อนครับรุ่นกลางนะครับน้องโอมครับ ยิงไปทั้งหมด5-6 ประตูนะครับ และรุ่นใหญ่สุดนะครับ รุ่นใหญ่สุด แฟรงค์เล็กนะครับ หมายเลข88นะครับ และขอเชิญ รางวัลสุดท้ายนะครับคะแนนรวมนะครับขอเชิญคุณ บุญยเกียรตินะครับเกียรติสมภพนะครับ
โอ้โหแขนสั่นเลยจะโดนลูกนั้นไปไหลลง
ห้ามหนีนะครับห้ามหนีนะครับ เชิญนะครับเชิญมามอบถ้วยรวมด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูเช้ายกไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราตัวใหญ่ไง
คะแนนรวมทั้งหมด คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ คุณพ่อบุญเกียรตินะครับ คุณพ่อน้องบาสนะฮะเจ้าของสนามนี้นะครับสนาม ชวดลนี่นะครับ มอบให้กับสี
เทา สีเทา
เทานะครับ
สีเทา
เชิญตัวแทนนะฮะถ้าไม่มีใครรับให้
ไอทิวไอทิวทิว
ประธานสีไปรับแทนก็ได้นะครับสีเทา โอเคครับโอเคครับ
โอ้ เราเก็บทุกรายละเอียด
นะฮะรางวัลมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับ
ดูอย่างนี้ไม่ทันนะจะเข้าโทรทัศน์โอ้โห
อย่ายึดติดอยู่กับรางวัลนะฮะปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าเราอาจจะได้ก็ได้นะครับ รักกันเหมือนเดิมนะครับ เรามาเรียนร่วมกันเรา
ถ่ายรูปรวมนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมาแยกนะ ขยับเข้าไป รวมเลย ขยับไปเร็ว แล้วจ้ะ ขยับถ่ายรูป เอาเร็ว เอา
เอาโต๊ะวางเหรียญออกก่อนดีกว่ามั้งนั่นเกะกะเปล่านะ
เอา
กันตาย
แถว
เอาโต๊ะเหรียญออกเลยไหมมันบังกล้องเปล่ามันจะติดไปในกล้องเปล่า
แถวหน้าขยับไปนั่งคุกเข่าได้ไปเร็วไปเร็วขยับไปถอยหลังคิดเร็ว นี่ยืนเลย เล็กๆมาอยู่หน้าลูกมาอยู่หน้า มาอยู่หน้าเล็กเก้เร็วอยู่หน้า น้องนั่ง นั่งอย่างนี้ลูก นะ แถวหน้านั่งลง แถวหน้า นั่งลง แถวสอง ขยับนิดนึงตรงบอลขยับนิดหน่อยเฮ้ยไกลขยับเข้าไปบอลถอยหลังนิดนึง ไอ้ ต่อขยับถอยหลังนิดนึงลูก โอเคบีบเข้ามาบีบเข้าไป อ้าว1 2 3ชูมืออะไร ชูเหรียญน้ำด้านขวานะ เอาร้อง1 2 3เอ๊ ต่อค้างไว้เร็ว ค้างไว้1 2 3โอเค